มะพร้าวอ่อนนะคะ อืม แต่ละท้องที่ไม่เหมือนกันเลยเนาะ แต่ว่าสำหรับแม่น้องเนี่ย แม่น้องสามารถหาได้จากร้านขายน้ำมะพร้าวข้างทางอะค่ะ เขาจะขายแยกน้ำแยกเนื้อ หรือขายแต่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปขอซื้อเขา อันเนี้ยแม่น้องได้มา ลูกละ ช่วงนี้เขาบอกมะพร้าวถูก ลูกละ สิบ บาท ถ้าไม่เอาน้ำ ถ้าเอาน้ำด้วย เขาก็แยกน้ำมาให้เรา แล้วก็ผ่ามาให้เราแบบนี้เลย ก็คือลูกละ สิบห้า บาท ซึ่ง ซึ่งมันถูกมาก แล้วมันเลือกได้ว่า เอาเนื้ออ่อนระดับไหนได้เลย ถ้า ถ้าฟันแล้วมันไม่ มันไม่ใช่ มันแก่ เขาก็เก็บน้ำไว้ขายปกติของเขา เนี่ยมันเป็นทางเลือกนึง ถ้าใครเจอรถข้างทางแบบเนี้ย ลองไปถามเขาดูว่าเขาขายแบบนี้ไหม อืม เผื่อ เผื่อมันจะเป็นไอเดีย ร้านเนี้ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้ขายแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราไปขอซื้อเขาบ่อยๆ มันอาจจะเป็นช่องทางให้เขาแบบว่า เออ มีลูกค้าแบบนี้ เขาก็อาจจะใจอ่อนยอมขายเราก็ได้ ทีนี้เรามาขูด คือปกติแล้วอ่ะ มัน มันจะขูดแบบไหน ขูดแบบไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ อันนี้แม่น้องใช้ไอ้หยักๆอะค่ะ ขูด ก็เราไม่ต้อง เราไม่ต้องลง ลงน้ำหนัก ลงน้ำหนักมือแรงมากนะคะ ไม่งั้นเราจะได้กะลามาด้วย เราก็เสียดายเนื้อเนี่ย มัน มันก็มีติดมาบ้าง ถ้าเราพิถีพิถันเราก็สามารถ สามารถลอกออกได้ แบบนี้ นี่ มันก็ออก แต่ถ้าเราขี้เกียจเราก็ปล่อยไป เพราะมันเป็นมะพร้าวอ่อน มันจะมีมะพร้าวเนื้อหนึ่ง หนึ่งครึ่ง เนื้อสอง ซึ่งเราก็ไม่อยากจะไปใส่ใจมันมาก ถ้า ถ้าเนื้อสองคือเต็ม เต็ม เต็มลูกแล้ว ถ้าเนื้อ ถ้าเนื้อหนึ่งคือมันจะยังเห็น เห็นกะลาค่ะ เดี๋ยวนะ อันเนี้ย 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 ประมาณเนี้ย อันเนี้ยมันจะประมาณเนื้อหนึ่ง คือ คือเห็น เนื้อหนึ่งอ่ะ มันจะเห็นกะลาข้างใน ถ้าเนื้อหนึ่งครึ่งอ่ะ มันจะค่อนข้างเต็มแล้ว เดี๋ยวนะ อย่างนี้ อันนี้เท่าที่สัมภาษณ์แม่ค้ามา ซึ่งแม่น้องไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วมันคือยังไง อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อหนึ่งครึ่งคือเต็มแล้ว ไม่เห็นกะลา ถ้าเนื้อสองก็คือหนากว่านี้ มันจะมีวิธีที่มันสามารถเลาะ เลาะเนื้อออกมาเลยได้ก็มีนะคะ เดี๋ยวแม่น้องขอไปคิดค้นก่อนนะ เคยเห็นอยู่ เขาจะใช้ เอ่อ สเปตูล่าแซะออกมา แล้วก็พวกแม่ค้าที่เขาแกะแต่เนื้อ เขาจะมีมีดที่บางมากๆอะค่ะ เลาะ เลาะ เลาะออกมา แต่เราอะไม่มีมีดแบบเขา เราก็ใช้วิธีนี้ไปก่อน หยิบให้ดูแล้วกัน ก็จะได้ แบบ ขาวจั๊วมาทีนี้เรานำมะพร้าวที่เราขูดเสร็จแล้วนะคะ ล้างน้ำแล้วก็นำมานึ่งในน้ำเดือดประมาณ ห้า นาที จะทำให้มะพร้าวเนี่ยสีไม่เปลี่ยน แล้วก็อายุการเก็บรักษานานขึ้น จะได้เก็บไว้ใช้หลายๆวัน พอเราทิ้งไว้ให้เย็นตัวลง เราก็นำเข้าตู้เย็นเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ
คุณหมิงทำได้ ใครๆก็ทำได้ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คุณหมิงด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ให้กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งค่ะสำหรับวันนี้คุณหมิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ